สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือจะมาลองใช้ Server ของตัวเราเองนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ได้บอร์ดจากผมไปนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม รุ่นนะครับ ตัวนี้เป็น nodemcu นะครับ ตัวนี้เป็น ESP32 ตัวนี้เป็น อี เอส พี สิบสอง เอฟ นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีบอร์ดของตัวเองอยู่แล้วนะครับ อยากจะลองใช้ Server ที่ผมทำขึ้นมาเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ลงแอปพลิเคชันนะครับ Blynk เวอร์ชันเก่าตัวนี้นะครับ ตามวิดีโอที่ สี่สิบ ตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อนคนไหนที่ใช้ Android นะครับ ก็สามารถทำตามได้เลย แต่ว่าถ้าใครใช้ iPhone นะครับ ก็แจ้งอีเมลมา เดี๋ยวผมจะ create new account ให้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถไปล็อกอินใช้ได้นะครับสำหรับ iPhone นะ อันดับต่อไปนะครับ ให้ดาวน์โหลดโฟลเดอร์นี้นะครับ โฟลเดอร์นี้ที่อยู่ใน Google Drive นะครับ เข้ามาข้างในโฟลเดอร์นะครับ จะมีโค้ดสำหรับ สาม บอร์ด ทั้ง สาม บอร์ดนะครับ ตัวนี้ผมเซตไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครใช้บอร์ดตัวไหน ได้บอร์ดตัวไหนไปนะครับ ก็ดาวน์โหลดให้ตรงกับรุ่นของบอร์ดตัวเองนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะใช้ nodemcu นะครับ ก็คลิกขวาดาวน์โหลดมาเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขณะที่ดาวน์โหลดอยู่นะครับ ตัวนี้ที่หน้า app นะครับ ให้เรากดที่ create new account นะครับ จากนั้นให้ใส่อีเมลนะครับ แล้วก็กำหนด password นะครับ จากนั้นนะครับ กดที่จุดสามจุดนะครับ กดที่จุดสามจุด แล้วก็เลื่อนมาที่ Custom นะครับ แล้วก็ใส่ ไอ พี ตัวนี้นะครับ เป็น หนึ่งห้าเก้าจุดหกห้าจุดหนึ่งสามหนึ่งจุดสองหนึ่งห้า นะครับ พอร์ต เก้าสี่สี่สาม จากนั้นก็กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็กด Sign up ได้เลย จากนั้นก็กด Cool Got It นะครับ มาที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้ก็เปิดขึ้นมา จากนั้นก็ให้ทำการแตกไฟล์นะครับ เสร็จแล้วข้างในโฟลเดอร์จะมีอยู่ สอง ไฟล์นะครับ ไฟล์นี้จะเป็นไฟล์ source code ส่วนไฟล์นี้จะเป็น คิว อาร์ code นะครับ ให้เราดับเบิลคลิก คิว อาร์ code ขึ้นมานะครับ จากนั้นที่ตัวมือถือนะครับ ตัว app ให้เรากดที่รูปสัญลักษณ์ คิว อาร์ code มุมขวาบนนะครับ เสร็จแล้วก็สแกน คิว อาร์ code เราก็จะได้วิดเจ็ตเบื้องต้นนะครับ ที่ผมได้สร้างให้นะครับ มาอยู่ที่หน้าโปรเจกต์ของเราแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดที่รูปน็อตหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเห็นคำว่า Email All นะครับ ให้กดคลิกครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันแจ้งว่าโทเค็นส่งไปที่เมลแล้วนะครับ ก็กลับมาที่หน้านี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้เข้ามาที่เมลของเรานะครับ เข้ามาที่ Gmail ที่เราทำการสมัคร app blynk เมื่อสักครู่นะครับ ตัวนี้ผมสมัครเป็นเมลนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ เราก็จะเห็นเมลส่งโทเค็นมาให้นะครับ ก็เข้ามาที่โทเค็นตัวนี้นะครับ โทเค็นนี้นะครับ เราได้โทเค็นมาแล้วให้คลิกครอบครอบให้หมดนะครับ ให้ครบแล้วก็คลิกขวา Copy จากนั้นให้เปิดตัว source code ขึ้นมาได้เลยนะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องผ่านการดาวน์โหลดตัวโปรแกรม Arduino นะครับ แล้วก็ทำการลงไลบรารีต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ไลบรารีที่ใช้ในโค้ดนี้ก็จะเป็น blynk นะครับ แล้วก็ลงไลบรารีของบอร์ดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาแก้ไขตรงสามบรรทัดนี้นะครับ ตรงนี้ให้เราวางโทเค็นที่เราก๊อปมาจากเมลเมื่อสักครู่นะครับ วางเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi เป็นของเรานะครับ กับรหัสผ่าน Wi-Fi เป็นของเรานะครับ ตัวนี้ของผมเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาดูข้างล่างตรงนี้นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆสังเกตนิดนึง ตัวนี้สังเกตว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตัวเลขจะตรงกันกับใน app ที่เราสมัครเมื่อสักครู่นะครับ ต้องให้ตรงกันนะครับ ถ้าเกิดไม่ตรงกันก็จะไม่สามารถลิงก์กันได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเสียบบอร์ดเข้ากับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ทำการเลือกบอร์ดนะครับ เลือกบอร์ด เลือกพอร์ตให้ถูกต้องนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ด nodemcu ก็เลือกเป็น nodemcu นะครับ เสร็จแล้วก็กดอัปโหลดได้เลยนะครับ พออัปโหลดเสร็จแล้วที่มุมซ้ายล่างตรงนี้จะขึ้นว่า Done Uploading นะครับ ให้เราเปิด Serial Monitor ขึ้นมาดูนะครับ ก็คือรูปแว่นขยายมุมขวาบนนะครับ กดขึ้นมาดูแล้วตอนนี้ Serial Monitor แสดงผลว่า Wi-Fi Connect นะครับ ก็แสดงว่า Connect กับ Wi-Fi เรียบร้อย บอร์ดของเราต่อเข้ากับ Wi-Fi เรียบร้อยนั่นเองนะครับ จากนั้นที่ตัว app นะครับ ให้เรากดเครื่องหมายรูปสามเหลี่ยมนะครับ ตอนนี้ตรงรูปบอร์ดนะครับ ข้างๆ มันจะไม่มีจุดแดงๆนะครับ ก็แสดงว่าบอร์ดเราเชื่อมต่อกับ app เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะ control ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด app control ตัวบอร์ดดูนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ control บอร์ดผ่าน app ได้เรียบร้อยนะครับ แสดงว่า Server เราก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็บอร์ดกับ app สามารถเชื่อมต่อกันได้แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ตรงบอร์ดก็สามารถกดสวิตช์ที่อยู่บนบอร์ดได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆ ถ้าสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามด้านล่างได้นะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ